โอเคครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่ผมเองครับผมนะครับชื่อพีนี่ครับ วันนี้ผมจะมาตัดหญ้า ในแมป เดิมนั่นเองนี่จะเป็นตอนที่สองของผมแล้วครับผม อ่าเงินตรงนี้เห็นไหมว่าผมมีห้าแสนเพราะว่าผมแอบเล่นนั่นเอง คลิปนี้อัดตอนเที่ยงนะครับผมแต่ไม่แน่น่าจะลงตอนบ่ายนะครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจวู้ฮู้ ถ้า พร้อมไปดูการตัดหญ้าของผมแล้วลุย วันนี้เราจะเอาผ่านให้ได้ครับ สองด่าน หรือไม่แน่ก็ให้มีเงินถึงล้าน เจ๊ โอ้โหมาสปีดคูณสองเงินคูณสองพร้อมลุยปุย อืม แหม่แน่เอ้ยชนแรงเลย ชนชนชนอีก ปัง ชนอีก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  ปัง รีเซ็ต เราจะหกแสนแล้วเราจะไปอีกโลกได้แล้วว้าว ดิฟดิฟดิฟอืม เก็บตรงนู้นเร็วเดี๋ยวมันคงจะไม่แย่งเราเก็บอีก ทำไมหน้าจอเหมือนแบบ เหมือนมันเหมือนมันโค้งอ่ะ ยิงน่ะ อู้ไปด่านกันเลยดีกว่าว้าวว้าวว้าว ไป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  ว้าว ด่าน หิมะว้าวโอ้โอ้ต้องใช้หกแสน ไม่รู้ ไข่นี้กี่บาท ว้าวหนึ่งล้าน โอ้ย มันแพงจัง เฮ้ยไปดีกว่า เฮ้ย อืมเกินคูณสองไปถูเงินเยอะ เงินมาเงินนะ ถ้าใครสนใจที่จะจ้างผมตัดหญ้าหน้าบ้านก็บอกเลยครับผมตัดมาทุกทีแล้วทั้งแอฟริกาหญ้าธรรมดาทั้ง หิมะทั้งเอเวอเรสต์มั้งเนี่ยเนี่ยในเอเวอเรสต์แน่นอน ว่านะ ใครสนใจจ้างผมได้ครับ ราคาเดี๋ยวค่อยคิดกัน อืมตัดต่อตัดต่ออืมเงินเงินก็เพิ่มเยอะอยู่นะครับ แต่เราต้อง ทำการเงินเยอะหนึ่งล้านแล้วก็จะไป ซื้อไข่กันนะเองวู้ฮู้ อืม อืมไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดตรงนู้น ตอนบ่ายอาน่าจะอัดแมปอื่นนะครับผม ปุ๊บ ถ้าตอนสัก บ่ายสามน่าหรือบ่ายสองก็น่าจะอัดเกมอื่นนะครับผม ไม่เป็นไร ว่าไม่แน่ก็ อัดเกมอื่นปุ๊บก็น่าจะมาอัดเกมนี้ต่อนั่นแหละครับ โอเคเอ้ยเราเลยเห็ดทำไมน่ะ ชนแม่งเลย เก็บ โอ้โห คูณสองความกล้าเอ้ยคูณสองเงิน จุ๊บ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 โอ้ยเก็บเห็ดเก็บเห็ดปุ้ม อืมทุกโอ้โหเงินอีกเงินอีกอืม อืม แหวนมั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 นเหม็นอ้าวติดอีกโอ้ อืมกัน เออเราตัดกัน reset พลัง reset ตัดอีกตัดอีก สัตว์บอกว่าเอ้ยเราไปญาติมันขึ้นเลยจากว่า อืม โอ้ยตัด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  อืมเนาะ ปึ๊บ อืม โอ้เกือบยากเก็บเก็บเก็บ แหมเอ้ยเรา ลองไป ดูนี่ดีกว่ารถ สับแสนซื้อได้พอดีเลย เห็นหน้าตังพอ โอ้รถใหม่ รถหรูหราจริงๆอืมไม่ต้อง ไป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  อ่าเอ้ยนายตัดไม่เอาชิว อืมโอ้โหช้าจังนะ มันสั่นอ่ะมันสั่นไปข้าวเจ้าเลย ไปต่อ รีบไปที่ ทั่วโลกเหนือ ภูเขาเอเวอเรสต์เราจะไปตัดหญ้าที่นั่นกัน อืมไปไปไป อืม ไม่แวะเก็บเห็ดด้วยนะ <laughs> ไป มาแล้วเห็นไงเห็ดของเรา อืมเก็บ โอ้กว้างคูณสอง น่าจะใช่ ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะใช่ ว้าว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  ลูกเก็บอีก อืม ชึบ ปึ๊บอืม อย่า ปึ๊บโหชน สปีดคูณสอง เก็บอืม คลิปนี้ขอไม่ยาวแล้วกัน ว่ามันก็ไม่มีอะไรนอกจากกระตัดหญ้าไปนิดแล้วก็สุ่มไข่แล้วก็ซื้อรถนะครับผม ค่อนข้างน่าเบื่อ ว่าแล้วทำไมร้อนแป๊บนึงนะพัดลมมันไม่ยอมโยกมาหาผม เอ้ยต้องหันพัดลมมา เฮ้ยเสียงพัดลมมันแรงเกินเดี๋ยวขอไปให้พัดลมมันหันแป๊บนึง ดูนะทำไมพัดลมมันแรง พี่เปิดเกียร์สาม โคตรแรง วันนั้นทำไมเสียงมันดัง เปิดเกียร์สาม คืออะไรเนี่ยหลอนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ ไปต่อ เออไปเก็บมัน ชึบ มันสั่นเกิน <laughs> โอ้ เสียเวลาเอาชนอีกโอ้ อู้ว้าวตั้งสามแสนแล้วโอเคปิดคลิปเลยแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดตามกดกระดิ่งด้วยวู้ฮู้